วิทยุมอ.หาดใหญ่ ชวนฟังสังคมแห่งศาสตร์ ร่วมวาดโลกทัศน์ใหม่ไปกับ ชุมชนวิชาการ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังแฟนๆคลื่นวิทยุมอ FM 88 มาพบกันในช่วงเวลาก่อนทานข้าวเที่ยงแบบนี้นะคะในเวลา 11:30 น.ถึง 12 น.ทุกวันจันทร์กลางเดือนกับรายการชุมชนวิชาการช่วงห้องสมุดวาไรตี้จัดโดยสำนักงานการเรียนรู้คุณหญิงหลงอัฏฐกรวีสุนทรและวันนี้ดำเนินรายการโดยดิฉันฟินวิทวาพรโสพลค่ะ
และดิฉันเอ๋วกาญจนาเทพน้อยค่ะ คุณผู้ฟังเปิดรายการมาตอนนี้ถือว่าโชคดีมากเลยนะคะ เพราะจะได้รับทั้งสาระเกี่ยวกับแวดวง green สุดต๊าชแล้วก็ข่าวสารห้องสมุดสุดปังค่ะ จากเราสองสาวหัวใจสีเขียวแห่งหอสมุดคุณหญิงหลงมอหาดใหญ่ค่ะ
ค่ะปี 2564 นะคะก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะพี่แอ๋ว
นั่นสิคะนี่ก็ใกล้จะปีใหม่อีกแล้ว ปีนี้พวกเราผ่านอะไรกันมาเยอะเลยนะคะน้องฟิน
ใช่ค่ะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะก็มีโควิด -19 ระบาดระลอกใหม่นะคะแล้วก็ตามมาด้วยการ work from home ค่ะแล้วก็ต้องลุ้นนะคะว่าวัคซีนต้านโควิดเนี่ยเราจะได้ฉีดยี่ห้ออะไรผลข้างเคียงยังไงนะคะพี่แอ๋ว
ค่ะแถมเรายังต้องปรับตัวกับวิถีชีวิตแบบใหม่ๆในรูปแบบออนไลน์ทั้งการประชุมการทำงานการเรียนแล้วก็การช้อปปิ้งค่ะ
จากเมื่อก่อนนะคะที่เคยดูหนังที่โรงหนังนะคะเดี๋ยวนี้ก็ดูผ่านแอปมือถือค่ะเรียกได้ว่าในมือถือของเราเนี่ยมีแอปการดูหนังเนี่ยทุกค่ายเลยค่ะก็ปรับตัวกันไปนะคะก็คิดไปอีกแง่ก็คืออย่างน้อยเนี่ยการออกจากบ้านเนี่ยการเที่ยวน้อยลงก็คงทำให้ธรรมชาติเนี่ยได้ฟื้นฟูตัวเองจากการทำลายของมนุษย์ที่ผ่านมาค่ะ
เห็นด้วยเลยค่ะน้องฟินแต่ยังไงปลายปีนี้พี่และคุณผู้ฟังคงได้เที่ยวแน่ค่ะเพราะมีวันหยุดหลายวันเลยแต่การเที่ยวของเราเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะคะเพราะเราจะเที่ยวแบบใหม่ที่กำลังอินเทรนด์ในยุคนี้เลยนั่นก็คืออะไรคะน้องฟิน
นั่นก็คือ Seven Green Concept ค่ะแนวคิด 7 ประการเพื่อการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนนะคะเพื่อการรณรงค์ให้คนรุ่นใหม่เนี่ยรวมกันสร้างสรรค์ท่องเที่ยวทั้งระบบค่ะให้ใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมถือว่าเป็นการท่องเที่ยวแห่งอนาคตกันเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ฟังสงสัยไหมคะว่าการเที่ยวแบบ Seven Green เนี่ยว่าหรือว่าท่องเที่ยวแบบสีเขียว 7 แบบเนี่ยจะเป็นยังไงมีอะไรบ้างมาเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะอันที่หนึ่งนะคะ Green Heart นะคะหัวใจสีเขียวเริ่มแรกเลยก็คือคุณต้องมีหัวใจที่เคารพในวิถีแห่งธรรมชาติตระหนักและก็ศรัทธาในพลังอันยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่งนะคะแต่หมายถึงทุกคนที่อยู่ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวทั้งระบบเลยต้องสร้างทัศนคติความรู้สึกนึกคิดการรับรู้และก็ตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งแวดล้อมและภัยคุกคามจากภาวะโลกร้อนที่มีต่อการท่องเที่ยวที่สำคัญกว่านั้นก็คือต้องลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังเพื่อป้องกันรักษาและก็ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปกับการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกด้วยความรู้ความเข้าใจและก็วิธีที่ถูกต้องเหมาะสมค่ะ
ค่ะแบบที่2นะคะก็คือ Green Logistics ค่ะรูปแบบการเดินทางสีเขียวนะคะก็คือวิธีการเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะนั่นก็หมายความว่า วิธีการเดินทางแล้วก็รูปแบบการให้บริการในระบบการคมนาคมหรือว่าการขนส่งทางการท่องเที่ยวเนี่ยค่ะจากแหล่งที่พำนักนะคะไปยังแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยต้องเน้นการประหยัดพลังงานการใช้พลังงานทดแทนการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วก็ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะเช่นใช้รถหรือว่าเรือพลังงานแสงอาทิตย์นะคะแล้วก็ใช้ระบบขนส่งมวลชนอย่างคุ้มค่าเช่นการขี่จักรยานเพื่อชมวิวทิวทัศน์รอบเมืองแทนการขับรถค่ะพี่แอ๋ว
ค่ะที่3นะคะ Green Attraction ค่ะแหล่งท่องเที่ยวสีเขียวแหล่งท่องเที่ยวต้องมีการบริหารจัดการตามกรอบนโยบายและการดำเนินงานในทิศทางของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนค่ะเป็นการประสานการใช้ประโยชน์เพื่อการท่องเที่ยวกับสภาพดั้งเดิมของแหล่งไว้ให้ได้ภายใต้การจัดการที่มีประสิทธิภาพค่ะ
ค่ะมาถึงแบบที่ 4 กันแล้วนะคะ Green Community ค่ะหรือว่าชุมชนสีเขียวค่ะซึ่งแหล่งท่องเที่ยวชุมชนทั้งในเมืองแล้วก็ชนบทนะคะต้องมีความรู้ที่จะบริหารจัดการการท่องเที่ยวในทิศทางที่ยั่งยืนค่ะแล้วก็พร้อมที่จะนำดำเนินการที่เน้นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้องคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมแล้วก็วิถีชีวิตอันเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนค่ะซึ่งสิ่งนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะคุณผู้ฟังเพราะว่าคนในชุมชนเนี่ยต้องมีความภูมิใจในวิถีชีวิตแล้วก็รู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับชุมชนค่ะเห็นแก่ส่วนรวมนะคะอีกทั้งนะคะต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าชุมชนเนี่ยมีความเข้มแข็งทั้งในเรื่องของการท่องเที่ยวการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมก็จะทำให้การท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยยั่งยืนไปได้ตลอดเลยค่ะ
ค่ะมาที่ตัวที่5นะคะ Green Activity ค่ะกิจกรรมสีเขียวกิจกรรมที่คุณสามารถทำได้เพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินตราบเท่าที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะไม่ว่าจะเป็นการขี่จักรยานปีนเขาแล้วก็ดำน้ำค่ะจ้าอันที่6นะคะ Green Service ค่ะการบริการสีเขียวค่ะรูปแบบการให้บริการของธุรกิจท่องเที่ยวแขนงต่างๆที่สร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวด้วยมาตรฐานคุณภาพที่ดีเลือกใช้วัตถุดิบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยรวมถึงการจัดระบบบำบัดน้ำเสียแล้วก็ขยะสิ่งปฏิกูลที่เกิดจากนักท่องเที่ยวด้วยค่ะน้องฟิน
ค่ะและอันสุดท้ายนะคะจะเป็นอันที่ 7 ค่ะ Green Plus นะคะความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะก็ไม่ว่าคุณจะเป็นแค่นักท่องเที่ยวธรรมดาหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการธุรกิจการท่องเที่ยวนะคะคุณก็ต้องมีกิจกรรมหรือว่าการบริจาคให้คืนกลับแก่โลกใบนี้ด้วยนะคะก็ด้วยความเต็มใจแล้วก็มุ่งหวังให้สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีค่ะเรียกได้ว่านโยบาย Seven Green หรือว่าท่องเที่ยวสีเขียว 7 แบบนี้นะคะก็เป็นเสมือนแนวทางในการดำเนินกิจการที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวทั้งระบบแล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยจะอยู่ที่จะต้องรณรงค์ให้ผู้คนทั่วไปเนี่ยได้เข้าถึงความสำคัญของการท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็ช่วยลดโลกร้อนได้ด้วยค่ะ
ค่ะต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ tourismthailand.org ค่ะนอกจาก Seven Green Concept แล้วแอลกับน้องฟินก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวแบบ green ในภาคใต้มาแนะนำคุณผู้ฟังกันนะคะก็เราคนใต้นี่ค่ะพี่น้องเราต้องส่งเสริมอุดหนุนคนใต้โดยการว่าไม่
มันเลยค่ะมาแลกสีแดงกันก่อนนะคะพี่น้อง
พี่ว่าปรับโหมดมาแหลงกลางกันดีกว่าค่ะน้องฟินสงสารคุณผู้ฟังค่ะ
ฟินก็ว่างั้นค่ะพี่แอ๋วเพราะว่ามันดูท่าทางจะไปไม่รอดนะคะก็มาดูที่เที่ยวที่แรกนะคะที่จะแนะนำกันในวันนี้ใช่ไหมคะพี่แอ๋ว
ใช่ค่ะน้องฟินนี่แนะนำที่ไหนจ๊ะ
ที่แรกนะคะจะเป็นน้ำตกร้อนคลองท่อมจังหวัดกระบี่ค่ะก็จะเป็นธารน้ำพุนะคะที่ผุดขึ้นมาจากใต้ดินตามธรรมชาติค่ะตั้งอยู่กลางป่าซึ่งรายล้อมด้วยต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์มากค่ะแล้วก็มีสายน้ำแร่ที่ไหลลงมาตามโขดหินเป็นชั้นๆนะคะลดหลั่นกันไปค่ะแต่ละชั้นก็มีแอ่งลักษณะคล้ายอ่างอาบน้ำค่ะสามารถลงไปนอนแช่ได้เลยนะคะอารมณ์เหมือนจากุซซี่อะไรประมาณนั้นเลยค่ะพี่แอ๋วแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็ถือเป็นสปาธรรมชาติชั้นเลิศนะคะที่คนรักสุขภาพต้องติดใจแน่นอนเลยค่ะเพราะว่านอกจากจะมีน้ำร้อนที่เป็นน้ำตกแล้วนะคะก็มีบ่อไว้แช่ตัวแช่ขาอีกด้วยค่ะแล้วก็การแช่น้ำร้อนเสร็จนะคะก็สามารถที่จะมาเล่นน้ำเย็นได้ค่ะเพราะว่าน้ำตกร้อนที่ไหลลงมาด้านล่างก็กลายเป็นน้ำเย็นค่ะก็คุณผู้ฟังนะคะเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาทั้งปีค่ะก็อย่าลืมนะคะแช่น้ำร้อนคลายเส้นก็น่าจะฟินเวอร์เลยค่ะคุณผู้ฟัง
อืม ฟังแล้วดูน่าฟินเวอร์จริงค่ะสถานที่ที่น้องฟินแนะนำมานะคะมาต่อกันที่เที่ยวที่2กันค่ะคุณผู้ฟังสาวใต้จิตใจงามอย่างแอลขอแนะนำอุทยานธรรมเขานาในหลวงอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเจดีย์ลอยฟ้าตั้งอยู่บนเขาบรรยากาศตอนเช้าสวยงามมากค่ะวิวสวยคุ้มค่ากับความเหนื่อยที่เดินขึ้นไปมองเห็นทะเลหมอกไกลๆแล้วก็พระอาทิตย์ทอแสงไม่ต้องไปไกลถึงภาคเหนือเลยนะคะเราก็มีเห็นทะเลหมอกสวยๆที่ภาคใต้เราได้นะคะอุทยานทำเขาเนี่ยทำเขานาในหลวงนี่นะคะมีสิ่งปลูกสร้างที่สวยงามสื่อถึงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นมีสถาปัตยกรรมที่วิจิตรงดงามแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สายบุญนิยมไปกราบไหว้ขอพรกันตลอดทั้งปีเลยค่ะ
ใครสายมูเหมือนพี่แอ๋วนะคะก็ต้องพลาดไม่ได้เลยค่ะก็มาต่อกันที่ไปนะคะก็คือที่วังหอนค่ะหมู่บ้านท่องเที่ยวธรรมชาติวิถีค่ะธรรมชาติวิถีชุมชนอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะก็เป็นชุมชนป่าต้นน้ำค่ะผู้คนเนี่ยมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายกลมกลืนไปกับธรรมชาติค่ะใครมาบ้านวังหอนนะคะห้ามพลาดเลยค่ะกิจกรรมไฮไลท์ที่สำคัญนะคะก็คือการล่องแพไม้ไผ่ในคลองวังหอนค่ะแล้วก็ลิ้มรสอาหารพื้นบ้านชุมชนป่าต้นน้ำนะคะหรือว่าหากชื่นชอบกิจกรรม adventure ค่ะก็สามารถมุดเข้าถ้ำวังนายพุทธแล้วก็ทะลุขึ้นไปเดินป่าดิบชื้นได้ค่ะก็ใครชอบบรรยากาศชิลๆที่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสนะคะก็มีความงดงามทั้งยามพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตกค่ะหรือว่าจะไปเล่นน้ำตกหนานสวรรค์นะคะแอ่งน้ำสีมรกตกลางป่าเขียวค่ะแล้วก็มาผ่อนคลายกับกิจกรรมนวดแผนไทยนะคะชิมผลไม้ตามฤดูกาลปิดท้ายด้วยการสักการะสรีรังคารนะคะหลวงพ่อแสงธรรมสโรค่ะที่วัดวังหอนพุทธารามก่อนเดินทางกลับก็ได้ค่ะก็เรียกได้ว่าครบรสคุ้มค่าเต็มอิ่มกับการเดินทางไปไกลสู่หมู่บ้านสุดเขตแดนจังหวัดนครศรีธรรมราชกันเลยค่ะ
ค่ะปิดท้ายแหล่งท่องเที่ยวแบบ green ๆด้วย เหมืองลิวงนะคะ จังหวัดสงขลาโอบล้อมด้วยทิวเขาป่าสนพิกัดถ่ายรูปเหมือนเที่ยวต่างประเทศเลยนะคะ เหมือนลิวงเลยค่ะ จุดเช็คอินแห่งใหม่ จังหวัดสงขลาภาคใต้ของเรามีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสวิตเซอร์แลนด์แดนจะนะนะคะ ในอดีตเนี่ยเป็นเหมืองแร่ดีบุกค่ะ แต่ปัจจุบันได้กลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมด้วยความสวยงามของธรรมชาติ แล้วก็มีบ่อน้ำสีเขียวมรกตตัดด้วยวิวป่าสนแล้วก็ภูเขาสลับเรียงรายบรรยากาศเป็นเหมือนต่างประเทศเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวสามารถมานอนกางเต็นท์สัมผัสธรรมชาติซึมซับอากาศบริสุทธิ์กันได้อีกด้วยนะคะ
ก็เป็นที่ใกล้ๆเราเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ ต้อง ใครนะคะที่ไม่มีที่เที่ยวที่ไหนนะคะไม่อยากไปไหนก็ใกล้ๆเลยค่ะก็ต้องไปเช็คอินกันได้นะคะที่เหมืองลิวงค่ะก็พี่แอลบรรยายบรรยากาศนี้แบบว่าน่าไปเที่ยวมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องลางานนะคะน้องเจนนี่
ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ Social Distancing ด้วยนะคะ เว้นระยะห่างใส่หน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ ปีใหม่นี้เราต้องรอดจากโควิดค่ะ
ค่ะเราต้องรอดแน่นอนค่ะสาระที่1ผ่านไปนะคะเรามาต่อกันที่ช่วงที่2กันดีกว่านะคะเพราะว่าช่วงที่1ของเราเนี่ยอัดแน่นด้วยสาระความรู้มากๆเลยนะคะพี่แอลช่วงที่2ของเราค่ะก็ช่วงสัปดาห์นี้มีอะไรนะคะเราก็มีวารสารนิตยสารมาใหม่นะคะแล้วก็ข่าวสารน่าติดตามมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ
ค่ะเริ่มที่วารสารเคหะการเกษตรปีที่ 45 ฉบับที่ 11 นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะ ฉบับนี้มีเรื่องเด่นดังนี้ ลือกระท่อมจะเป็นพืชความหวังใหม่ เรื่องนี้ให้ข้อมูลรอบด้านทั้งการวิจัยแง่มุมต่างๆ กระท่อมกับวิถีชุมชน และก็กระท่อมในต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือทุเรียนไทยในวิกฤตโควิด -19 กับการเตรียมความพร้อมสู่ฤดูการผลิตปี 2565 ชาวทุเรียนต้องปรับตัวและก็เรียนรู้อะไรบ้างค่ะแล้วก็เรื่องที่3ก็เป็นอควาโปนิกทางเลือกเกษตรยุคใหม่จากฟาร์มของคนรุ่นใหม่โรงเรียนแบบปิดจัดการอย่างไรให้ได้ผลผลิตงามค่ะ
ก็จะเต็มไปด้วยสาระของการเกษตรนะคะแล้วก็มาต่อกันที่ของฟินค่ะจะเป็นนิตยสาร Business Plus นะคะฉบับเดือนพฤศจิกายน 2564 ฉบับที่ 393 นะคะก็จะครบเครื่องเรื่องธุรกิจกันเลยค่ะก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ New Normal นะคะ Insurance ค่ะธุรกิจประกันในวันที่เทคโนโลยีก็คือหัวใจนะคะผลงานครึ่งปีแรกธุรกิจประกันภัยอะไรเด่นส่องประกันภัยใดได้รับความนิยมสูงสุดก็สามารถมาติดตามกันได้ค่ะแล้วก็เรื่องของ EdTech ค่ะก้าวสู่ Future of Education นะคะเทรนด์การเรียนการสอนในยุคนี้ต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้างค่ะแล้วก็คอลัมน์ต่อมานะคะจะเป็นคอลัมน์ People Management ค่ะกับ The New Age Leadership นะคะก็ปลุกภาวะผู้นำโลกยุคการเปลี่ยนแปลงค่ะแล้วก็เรื่องอาชีพรุ่งอาชีพเสริมวิถีโควิด -19 ระลอก 3 นะคะว่ามีอาชีพอะไรกันบ้างค่ะแล้วก็คอลัมน์สุดท้ายก็จะเป็นคอลัมน์ Business Analytics ค่ะเกี่ยวกับอาหารผู้สูงอายุนะคะ New S Curve ค่ะรองรับสังคมผู้สูงวัยอีกหนึ่งโมเดลธุรกิจที่ไทยควรถอดแบบนะคะก็ใครสนใจเรื่องเกี่ยวกับแวดวงธุรกิจค่ะอย่าลืมนะคะ นิตยสาร Business Plus ค่ะ
ค่ะ นอกจากยังมีวารสารนิตยสารหลากหลายให้ติดตาม คุณผู้ฟังสามารถหาอ่านได้ที่ชั้น 4 ของหอสมุดคุณหญิงหลงค่ะ มาต่อกันที่ข่าวสารห้องสมุดกันบ้างนะคะ ขอแนะนำฐานข้อมูลทางด้านกฎหมายเฮนออนไลน์นะคะ มีบทความวารสารกว่า 2,700 ชื่อ ประกอบด้วยข้อมูลด้านกฎหมายแยกเป็นหมวด เช่น กฎหมายของ UN Legal Classic สามารถสืบค้นวารสารด้านกฎหมายหรือเคสต่างๆจากบทความวารสาร 2,700 ชื่อ คำพิพากษาคดี ตัวบทกฎหมาย และก็เอกสารทางราชการของประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ให้เป็นข้อมูลเอกสารฉบับเต็ม Full Text ได้นะคะ นักศึกษาและบุคลากรมอ.สนใจเข้าใช้งานผ่านเว็บไซต์ของหอสมุดคุณหญิงหลง โดยเลือกเมนู e-resource นะคะ เลือกคลิกเลือก e-database แล้วก็คลิกชื่อฐานข้อมูล เฮนออนไลน์ได้เลยนะคะ
ค่ะก็ข่าวเกือบสุดท้ายของวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังก็ขอเอาใจสายล่ารางวัลค่ะฟินก็มีกิจกรรมห้องสมุดมาฝากกันนะคะก็คือจดหมายข่าวออนไลน์ Library to You เนี่ยก็ขอเชิญร่วมตอบคำถามตอบปัญหาพาเพลินนะคะในฉบับที่ 46 เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม 2564 นะคะคำถามมี 2 ข้อก็คือข้อ 1 นะคะก็คือยกตัวอย่างซอฟต์พาวเวอร์ของไทยที่เป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติมา 3 อย่างนะคะแล้วก็ข้อ 2 เนี่ยเขาก็จะถามว่า Book Delivery Service เนี่ยคือบริการอะไรร่วมลุ้นรับร่มหุบกลับด้านสุดเก๋ 2 รางวัลค่ะก็สามารถหาคำตอบนะคะแอบใบ้นิดนึงค่ะจากจดหมายข่าวออนไลน์ Library to You นะคะฉบับที่ 46 ค่ะโดยเข้าไปที่เว็บไซต์หอสมุดคุณหญิงหลงนะคะแล้วก็คลิกเลือกที่ปกจดหมายข่าวออนไลน์ Library to You เพื่อตอบคำถามได้เลยค่ะก็หมดเขตกิจกรรมนะคะวันที่ 25 ธันวาคม 2564 นี้ค่ะ
ค่ะและอีกกิจกรรมคือฟังดีๆมีของแจกเดือนธันวาคม 2564 นะคะ ใครฟังรายการวิทยุของเรามีรุ่นคำถามคือ จงยกตัวอย่างคำศัพท์ฮิตในปี 2021 มา 5 คำพร้อมอธิบายความหมายสั้นๆค่ะ
ค่ะบอกได้เลยนะคะว่าของรางวัลของเราเนี่ยน่ารักมากๆเลยค่ะ
ค่ะ คุณผู้ฟังสามารถฟังรายการวิทยุย้อนหลังและก็ร่วมตอบคำถามผ่านเว็บไซต์ของหอสมุดคุณหญิงหลง โดยคลิกที่ไอคอน ClibRadio หมดเขตร่วมกิจกรรมวันที่ 25 ธันวาคม 2564 นี้นะคะ
ก็เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะแล้วก็ก่อนจากกันไปในวันนี้ค่ะฟินมีคำคมรักโลกมาฝากคุณผู้ฟังกันด้วยค่ะทรัพยากรธรรมชาติจะหมดไปถ้าเราใช้อย่างไม่รู้คุณค่ะแล้วพบกันใหม่ปีหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เข้าร่วมชุมชนวิชาการได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการ ที่วิทยุมอ.หาดใหญ่ FM 88 PSU Broadcast.